มาเป็นพิธีกรบนเวทีนะครับและท่านอาจารย์
อาจารย์รัตดาจำปีนะคะได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรฝ่ายหญิงนะคะของโรงเรียน วัดวิจิตรรังสรรค์นะคะ เป็นพิธีกรในเรื่องของด้านการแสดงนะคะขอ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ชี้แจงได้แนะนำกับ ผู้แสดงต่อไปนะคะ
ครับก็ก่อนอื่นที่จะมีการแสดงของเด็กนักเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงป หก นะครับก็เป็น ธรรมเนียมนะฮะให้ท่านประธานในพิธีมากล่าวเปิดงานและวัตถุประสงค์ของโรงเรียนวัดจั่นเจริญศรีเราในปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.เดชาขุมเงินขึ้นสู่เวทีเพื่อเปิดงานนะครับและให้โอวาท เชิญครับ ท่านผอ.เดชาขุมเงินครับ ตบมือให้กับท่านผอ.เดชาขุมเงินด้วยครับ
เพราะว่ามันคนต้องมาบังแน่เวลาเต้นจริง
กับเรียน แม่พี่น้อง ชาวชุมชนวัดจั่นเจริญศรีและท่านผู้ปกครองที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวาระหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายจะได้ชื่นชม ความสามารถของบุตรหลานของท่าน ซึ่งในแต่ละปีโรงเรียนก็จะจัดเช่นนี้ เพื่อที่จะ แสดงให้เห็นว่าบุตรหลานของท่านนั้นมีความสามารถมากน้อยเพียงใด ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา คณะครูได้บ่มเพาะ ฝังให้กับบุตรหลานของท่านให้มีความรู้ความสามารถ และวันนี้เป็นวันที่ บุตรหลานของท่านทั้งหลายจะได้แสดงความสามารถในเชิงการแสดงออกซึ่งคณะครูโดยเฉพาะยิ่งคุณครูประจำชั้นได้ฝึกไว้นะครับวันนี้ก็หวังว่า บุตรหลานของท่านคงจะนำความสุขมาสู่กับท่าน ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายได้ช่วยกันสนับสนุน เงินส่วนหนึ่งที่ เราได้รับในวันนี้เราก็จะไปพัฒนาโรงเรียนให้กับบุตรหลานของท่านได้มีความสุขมี วัสดุอุปกรณ์ในการใช้เพื่อจะได้จัด จัดการเรียนการสอนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ผมก็ไม่อยากจะรบกวนเวลาท่านมากบัดนี้ได้เป็นเวลาเป็นเวลาอันเป็นมงคลแล้วก็ผมขอเปิดการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดจั่นเจริญศรีประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.เดชาขุมเงินท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจั่นเจริญศรีนะครับก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ได้ จัดเป็นชุดมานะฮะเพราะว่าสคริปต์นั้นอยู่ในมือท่านอาจารย์แล้วนะครับก็เชิญครับ
ค่ะ รายการนะคะที่ รายการแรกที่เป็นปฐมฤกษ์นะคะเพื่อ เป็น ลำเพื่อ เป็นสิริมงคลของโรงเรียนเรานะคะก็เป็นการแสดงชุดลำอวยพรนะคะ อวยพรบายศรีสู่ขวัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและปีที่หกนะคะ
ครับ
ดังมีรายนามนักแสดงดังนี้นะคะเด็กหญิงปริชาติสุขลักษณ์
ครับขึ้นมายังครับเด็กหญิงปริชาติ
ค่ะเด็กหญิงปริชาติ
ครับอ้าวครับ
อ่าค่ะต่อไปเด็กหญิงศิรัตน์อ่อนแก้วค่ะ
ครับอ่า
คนไหนเอ่ย
มานี่แล้วนี่แล้วครับอ่า
อ่ามันอ่าต่อไปเด็กหญิงมนทการสุวรรณวงศ์นะคะ ค่ะ
ครับอ่าสวัสดีค่ะ
เด็กหญิงชุติการจันเทียนค่ะ
ครับพิธีการจันเทียน
อ่าค่ะ เด็กหญิงมันธนาสินดี
มันธนาสินดีอยู่ซ้ายมือแล้วครับ
ค่ะ ต่อไปคนสุดท้ายเด็กหญิงชนทิชากำจายค่ะอ่า
ครับ ครับ
อ่าและต่อไปก็
เป็นการแสดงลำอวยพร
อ่าค่ะอ่าอวยพร
นะฮะในชั้นประถมปีที่ห้าและปีที่หกครับ
ค่ะชุดลำอวยพรบายศรีสู่ขวัญค่ะขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
รับชมครับ
ชุดนี้นะคะผู้ฝึกซ้อมคือคุณวรวรรณีเทียนศรีและคุณครูสิริพรล้อมลายค่ะ เป็นผู้ที่ฝึกซ้อมให้กับนักเรียนนะคะ ที่ได้ไล่ลำให้นักเรียนท่านผู้ชมได้ชมในวันนี้ค่ะ
ครับมาลัยน้ำใจนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับหรือทางด้านขวามือของท่านผู้ปกครองนักเรียน ท่านไม่ต้องตุนนะครับสามารถที่จะซื้อแต่ละรอบแต่ละชุดได้นะครับ
ถ้ามือจับพี่ปอนมาจบเลย
ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าคราง อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ ชยามาครองผ้าแพรกระเจ้า งมาลัยจะครองให้สวย
ครับ ปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อาจารย์สิริพรนี่ไปจบอะไรนะ ไม่ใช่เหรอ <laughs> อ่ามาลัยนะครับที่จะให้กำลังใจกับบุตรหลานของท่านเชิญเลยนะครับเออเชิญเลยอ่าหนูนั่งลงไปนะนั่งลงไประวังจะตกเวทีด้วยเออ
ผู้ปกครองนะคะพวงมาลัยยังมีนะคะ
อ่า ครับ
อ่า
ถ่ายรูปได้เลยถ่ายรูปได้เลยแต่หากว่ามีสตางค์ติดมือหนูหยิบไว้ให้ดีนะถือไว้ให้ดีเออ
อ่ะ หนูถือพวงมาลัยไว้ก่อนนะคะ
<laughs> เอาหยิบไปหนู อ่าคุณแม่บอกคุณย่าบอกให้หมดไม่เอาซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนหนูถ่ายรูปนะ วันนี้นะฮะรู้สึกว่าผู้ปกครองจะมากันเยอะกว่าทุกปีนะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะฝืดเคืองยังไงก็แล้วแต่นะผู้ปกครองมากันแน่นไปเลยอาจารย์
อ่า อ่าค่ะค่ะก็เป็นกำลังใจให้บุตรหลานของเรานะคะ
เนาะ เออ
อ่าด้วยการซื้อพวงมาลัยนะคะพวงละสิบบาทนะคะให้เป็นกำลังใจกับบุตรหลานของเราแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะของโรงเรียนวัด
อ่า ครับ
วัดจันทร์เจริญศรีค่ะ
ไม่ต้องตุนนะฮะแต่ละรอบแต่ละชุดนั้นมีวงมาลัยพร้อมนะครับเดี๋ยว ต้องขออภัยกับบรรดาผู้ปกครองนักเรียนด้วยนะฮะเพราะว่าอาจจะช้านิดนึง บันไดมีด้านเดียวนะฮะต้องลงตรงนี้ขึ้นตรงนี้นะฮะอาจจะสับสนเดี๋ยวบุตรหลานจะตกบันไดไปได้ต้องให้ความปลอดภัยอย่างชัดเจนแล้วจึงปล่อยนักแสดงลงไป
อ่าค่ะ
และสวนขึ้นมาอ่ะนะครับ
อ่าค่ะรายการต่อไปนะคะเพื่อเป็นการขั้นนะคะขั้นเวลาด้วยการฟังเสียงเพลงจากศิษย์เก่าของเรานะคะ เอ่อ
อ๋อมีมีการร้องเพลง
อ่าค่ะค่ะค่ะมีการร้องเพลงศิษย์เก่าของเราให้ความร่วมมือนะคะ
เอา
อ่าด้วยการมาร้องเพลงก่อนใช่ไหมคะอ่าใช่ค่ะ
มา เออ
ศิษย์เก่าของเราคือเด็กชายรัชชานนท์บุญช่วยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
อ๋อรัชนนท์บุญช่วยนะมือกีตาร์เหมือนกัน
อ่าเมื่อไหร่
<laughs> นะศิษย์เก่าโรงเรียนวัดจันทร์เจริญศรี
อ่าศิษย์เก่าค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยดูตรงนี้เลยนะฮะเออรัชนนท์ขึ้นมาเลยเออ
อ่ารัชนนท์ค่ะ
เดี๋ยวช่วยดูตรงนี้ด้วยนะครับบันไดรู้สึกจะมืดนิดนึงแล้วแคบด้วยเออ
อ่ารัชนนท์จะมาในเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมนะคะอ่าจนรับฟังเลยค่ะ พร้อมไหมคะ อ่ะเด็ก
โอ้โหโอ้โอ้เย่
เต้นไปเลยได้ค่ะ
เย่ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย หัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนนั้นหนาวยิ่งทำให้ใจเอาหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่หวยวัน
อ่ะมีหางเครื่องด้วยนะคะ
ใจของฉันบอก
อาหางเครื่องเต้นได้เลยค่ะ
อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันไม่อยู่ใกล้ๆเธอ เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันจะนอนฝันร้ายและฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานๆแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่หวยวัน ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม ปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ